หนึ่งองศาบรรยากาศกะแดดออกอยู่แต่ก่มีขีปากโอเคอยู่สนีไปแล้วหนาอ mình đeo cả chưa ăn mày bấm đi luôn mất đâu nhìn ngoài chắc nói như nó sẽ hả như nó School Friday. <coughs> โอ้ยบาลังนันไซเอ็นคริสต์มาสล้วมาถึงหอดคริสต์มาสแล้วตกแต่งละง่ายง่ายกินบะได้เด้องมากันนียโอเคไปไปไปย่างย่างเนี่ยโฟกัสให้เฟรนแล้ว ที่นังเป็นน้ำแข็งเลยเป็นน้ำแข็งหนาวแห้ง,แงมือนี่เสแล้ว Sunny Sunny ออมาได้ Look Look อ๋อยนั่ง s u n ด y ได้ Look อย์โอ้วย Sunny กะได Come on Sunny Yeah. <t– tr seine Christmas> it's not I mà Mitty Ismail na. <sharp> S U N N nhìn hang, bên nấm kháng Sunny khiến sư đại đấy. Why Sunny? Oh wow. U Oh, oh. ส unny ส unny ลุกไ e ้ส s so c o mm ้าสนามเป็นน้ำแข็งเลยห้อวแห้งเอ้ยเย็นเป็นน้ำแข็งกาล้างเป็นน้ำแข็งแต่เราไล่มาละเจ็ดโมงแล้วเนาะแปดโมงละซีสวบไว้ซีนะเยอะ เนี้อ้พี่เขาเขาเลองคุณเห็นีไอ่ไเป็นดมแข้งวะเนี่โอเคพี่เขาหนเข้านหนานนาาวงเรียนน่อยตัดดีดีสวัสบายบายบายล้ เฮียแค่โฟริมากเลยแค่นี้นั่นนั่นโฟกัสใส่รองเท้าขาวเลยไปโอเคบายบายบายโฟกัสบาย